มา Lost Temple ไปเลย ซ้ายซ้ายซ้าย ยังไงบอกแล้วว่าซ้ายนู่นตรงนู่นเลย โอ้ย
ไอ้กบ
คือเห็นตั้งแต่แรกแล้วแต่ไม่ติดกบอยู่เนี่ย ไอ้ลูกชิ้นไม่ชอบลูกชิ้น เอาไปนู่นน่ะ ไปไหนกัน เอาถูกนี่ป่ะ โอ้นู่นเหรอ กลางปะ เอ้า นี่เราวนนะเนี่ย ฉันไม่เอาลูกชิ้นฉันไม่เอาลูกชิ้น ตรงปะ โอเค What เดี๋ยว หลายทางมาก
มายังไง เออ
อะไรอ่ะโอ้โหมัน เอ้าเรากดผิดปุ่ม
กด shift แล้วไปกด Tab
เลย โอ้ยคือนิ้วนางอ่ะเมื่อกี้อยู่ชิปนะพอจะกดปุ๊บนู่นไปอยู่บนปุ่มแหกนู่น
แม่งเอ้ย